ค่ะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขความฝันของแม่เขียวนะคะ แม่เขียวเพิ่นไปขอภูมิต้นไม้นะคะ เพิ่นโชคดีถึงสามงวดซ้อนนะคะสำหรับงวดที่ผ่านมาให้นนทิยาเป็นสะพานบุญให้เพราะว่าย่าภูมิเจ้าที่อยู่ต้นไม้เพิ่นอยากได้ไฟโซลาร์เซลล์กับกล้องนะคะ กล้องวงจรนะคะ เลขบ่เข้านะคะ แม่เขียวก็เลยบ่อยากไปนะคะ แม่เขียวบอกว่าบ่เข้าจะบ่ไปหาอีกบ่ไปรบกวนแม่บ่ไปรบกวนย่าภูมิเจ้าที่นะคะย่ากลับมาเข้าฝันนะคะ มาเข้าฝันบอกให้ตามโตเก่านะคะ ตามโตเก่าโตที่เพิ่นให้งวดที่ผ่านมานะคะ เป็นโตใดนะคะ เพราะว่าทางช่องเราก็มีทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่านะคะจะให้ตามโตใดไปเบิ่งไปฟังไปชมนำกันเลยค่ะ แม่หวัดดีค่ะ ฮัลโหลค่ะ
จ้า
แม่
น้องจ้าบ่
แม่นค่ะ แม่เป็นจั่งใดสำบายดีบ่
ก็สำบายดีเพิ่งหันลุยลุยโอ้ย
บ่เป็นหยังค่ะ มีเข้ามีหลุดย่าเพิ่นก็สิให้ใหม่คือเก่าล่ะค่ะแม่
แม่น จ้าจ้า
แม่ได้ไปหาเพิ่นไปงวดนี้
มาละไปยังแม่
จะไป
มันมาละงวดเพราะว่าเว้ากับเพิ่นแล้วว่าอันงวดว่าหันนั่นคันบ่ได้นี่สิบ่ไปอีกแต่ว่าเพิ่นมาเข้าฝันอยู่นี่
หา อืม เพิ่นเข้าฝันว่าจั่งใดคะแม่
เป็นแล้วเพิ่นว่าสิให้นำนำสู่เก่าเบิ่งเด้อว่าซั่น
ตอนนี้หนูขออนุญาตตั้งกล้องเด้อค่ะ เพิ่นว่าจั่งใดก่อค่ะแม่
เพิ่นว่าอันนำสู่เก่าเด้อลูกว่าซั่นว่า
เพิ่นให้ตามตัวเก่า
ลองเบิ่ง จ้าบัดนี้แม่ว่าอันคันบ่ได้งวดนี่สิบ่ไปอีกเด้อแม่ว่าซั่นแต่ว่าเพิ่นก็มาสิวๆอยู่
อืม เพิ่นบัดมาเข้าฝันแม่นบ่ค่ะแม่
แม่นว่านำเบิ่งอยู่เด้อว่าซั่นว่าสู่เก่านี่ล่ะว่าซั่นว่าบางหันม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 ันออกแซงกันกับมันเลขพระราชินีเนาะ
จ้า ย่า
เออแต่ว่าแม่สินำสู่เก่านี่ล่ะ
ย่าให้ ย่าให้ตามตัวเก่า ตัวเก่าตัวใดแม่ บางครั้งก็มีทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า เบิ่งคลิปเพิ่นบ่เข้าใจ บางคนก็บ่เห็นทุกคลิป
ศูนย์เจ็ดห้ากับห้าศูนย์นี่แหละลูก
ศูนย์ ศูนย์เจ็ดห้า กับห้าศูนย์
จ้าจ้า
ย่าก็ดีเนาะบ่ไปหาก็มาคือเก่า
แม่นหมู่บ้านนี่เขาไปบ้านนครอยู่เหมือนเพิ่นเป็นเป็นคล้ายๆคือจังเพิ่นนั่นนั่นนี่ล่ะอันในกระแสกิจนี่นี่
อืม จ้า
เออวันนี้แม่ก็เลยว่าเออแม่เอ้ยมากันมาแม่คือเก่าน่ะล่ะมาบอกแต่ว่าแต่ว่าลูกสิบ่มาอีกเลยบ่มารบกวนแม่มาจังซี่เพราะว่าบางหันมันเพราะว่าแม่ไปขอว่าไปสามศูนย์คันได้งวดบางหันแม่แม่สิเอากล้องให้เพิ่นเอาโซลาร์เซลล์ให้เพิ่นน่ะนะ
ค่ะ
เออเลยว่าคันนี่คันคันได้ก็สิมาแต่ว่าคันบ่ได้เลยสิมาอีกแม่บอกคือเป็นว่าจังซี่
อืมเพิ่น อืม
เพราะว่าคันไปดูหลายมันสิบ่ดีกับแม่น่ะนะ
ค่ะ เลขศูนย์ศูนย์เจ็ดห้าค่ะ
อ่า
ถ้าตัดมันจะเป็น เจ็ดห้าศูนย์ห้า
แม่นมันมีมันตัวเดียวกันแม่ลูก
แล้วก็ศูนย์เจ็ดแม่นบ่ค่ะแม่ แม่นตัวเดียวกันที่ว่ามันจะมีตัวหนึ่งอีกคือศูนย์เจ็ด
แม่นแม่นแม่นมันหันแม่ก็ซื้ออยู่ศูนย์เจ็ดก็ได้เขาเขาจับไปจับมาเอา
อืม แม่น
จ้ะ
แล้วส่วนตัวส่วนตัวแม่แม่เน้นตัวใดคะ
ก็เลย แม่เน้นเจ็ดหาด้วยแต่ว่าเมื่อคืนนี่แม่ฝันว่าเด็กน้อยห้อยปลาโตแบบนี้แม่ว่ามันต้องมีเจ็ด
อ๋อห้อยปลา
เออปลาเป็นเจ็ดแบบใหญ่โตแบบใหญ่ไม่มีตัวเดียวดิอาปากเออมือคือเด็กหญิงเด็กน้อยเด็กน้อยผู้ชายนี่แหละ
อืม เอาแม่
เด็กน้อยผู้ชายเด็ก
แม่มัน
แม่ก็สิตีเป็น
มันบ่ได้เป็นเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งบ่
แม่ว่านี่เบิ่งเด้อแม่ว่าควบควบคิดนี่เพราะว่าเพิ่นมาใบ้ให้เนาะ เด็กน้อยผู้ชายนั่นก็บ่ถึงกับน้อยดิสิอยู่ปสองปสามแล้ว
ค่ะ
เออแม่ว่าสิตีนิดน้อยนั่นเป็นห้าดิ
ค่ะ
อ่าตามหลักเนาะ ปลานี่ก็สิเป็นแปดแม่นบ่บ่เป็นแปดก็เป็นเจ็ดเพราะว่ามันเจ็ดบักใหญ่แม่
อืม
อืม บ่เป็นแปดก็สิเป็นเจ็ดมันเนี่ยมีอยู่สองอย่าง
แม่เลยสิตีตัวใดคะเลขความฝัน
ความฝันนี่แม่สิตีเป็นเจ็ดห้า
เจ็ดห้าแปดห้าบ่ค่ะ
เออเจ็ด กับเจ็ดแปดนี่ล่ะกับเจ็ดแปดนี่ล่ะกับแปด บ่มีบ่มีดอกแปดนี่แม่สิตีเป็นเจ็ดเจ็ดห้านี่ล่ะ
อ๋อ อ๋อ
เด็กน้อยเด็กน้อยตีไปซะเป็นห้าแม่นบ่
อ๋อเจ็ดห้า
เอาสุดท้ายน่ะ แม่ว่ามันมันตัวเก่านี่มันวนเวียนอยู่หัวนี่ดีเด่นตัวเก่านี่
อืม
แต่ว่าแต่ว่าหานี่หาศูนย์นี่แหละ มั่นใจครึ่งนึงบ่ครึ่งนึงอยู่
แต่ว่ามั่นใจเจ็ดห้าหลายกว่าแม่นบ่ค่ะ
แม่แม่ศูนย์เจ็ดห้านี่ก็ศูนย์เจ็ดนี่กลับไปกลับมาเอา
อืม
เพราะว่าเลขหาเลขเลขหาศูนย์น่ะมันเป็นไปได้มันสิมีศูนย์เจ็ดจังซี่นี่หานี่เจ็ดหาจังซี่ไง
อืม
ถ้าจับใจนะ
ถ้าเลข ถ้าเลขสามตัวก็ศูนย์เจ็ดห้าถ้าเลขสองตัวก็มั่นใจเจ็ดห้าแม่นบ่ค่ะ แล้วก็ตัดอีกตัวหนึ่งคือศูนย์เจ็ดแต่ว่าศูนย์ห้าศูนย์นี่แค่ตัวกันบ่คะแม่
แม่แม่ แม่ แม่แม่นเพราะว่าเดี๋ยวอีกใกล้มือก่อนแม่จังสิรู้เพราะว่าตอนนี้เกินเกินตัวเก่าไว้ก่อน
อืม ค่ะ เดี๋ยวใกล้ๆก่อนเลขออกมื้อสองมื้อเดี๋ยวนนทิยาโทรหาใหม่เด้อค่ะ
จ้าจ้าจ้า
ค่ะ ขอบคุณแม่หลายๆที่ให้แนวทางนะคะงวดนี้ให้
จ้า
เอฟ ซี โชคดีแนวทางของแม่นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า เอาของหันตะโค ถ้าตะโคน้ำเอาน้ำบักหลายโม่ ก็เหลือตุนเพิ่นอยู่
ค่ะ ค่ะ มีเข้ามีหลุดค่ะสวัสดีค่ะ
แม่จ้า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 ลูกจ้า
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สิได้ยินแล้วนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับแม่เขียวนะคะ แม่เขียวนี่เพิ่นเป็นคนมีเส้นนะคะ ไปขอเลขต้นไม้ส่วนมากเพิ่นจะไปคนเดียวนะคะ วันที่ผ่านมานี่บ่เข้าเพิ่นก็เลยว่าจะบ่ไปนะคะย่ากลับมาเข้าฝันนะคะ มาเข้าฝันบอกว่าให้ตามโตเก่านะคะ เลขโตเก่าที่เพิ่นให้งวดที่ผ่านมามันก็เป็นศูนย์เจ็ดห้านะคะนะคะจำได้ข้างล่างเป็นห้าศูนย์นะคะ ถ้าตัดนี่จะได้เจ็ดห้ากับศูนย์เจ็ดนะคะ เพราะว่าห้าศูนย์มันก็ลง ลงตัวเดียวกันนะคะสำหรับเลขความฝันนะคะ เพิ่นว่าเด็กน้อยผู้ชายถือปลามาปลาตัวใหญ่มีเกล็ดนะคะ เพิ่นว่าอาจจะเป็นเจ็ดห้าเพราะเด็กน้อยผู้ชายตัวใหญ่แล้วบ่แม่นน้อยๆนะคะ เพิ่นก็ตีเป็นห้านะคะ เพิ่นบอกว่าใกล้ๆมื้อนะคะใกล้ๆมื้อก่อนเลขออกมื้อสองมื้อเดี๋ยวจะให้นนทิยาโทรสัมภาษณ์อีกรอบหนึ่งเพิ่นจะเป็นคนมีเซนส์นะคะ อัธยาศัยดีมากนะคะนะคะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี พิจารณานะคะย่ามาเข้าฝันบอกให้ตามตัวเก่านะคะ ตามตัวเก่าอาจจะเป็นตัวที่เพิ่นปล่อยให้ศูนย์เจ็ดห้ากับห้าศูนย์หรือ ถ้าประโยคนึงเลขที่ออกแล้วสองศูนย์กับห้าสองนะคะเราก็บ่รู้ว่าเพิ่นหมายความว่าจั่งใดนะคะ ส่วนตัวแม่เขียวเลาเข้าใจว่าตัวเก่าก็คือตัวนี้นะคะ ตัวที่ย่าปล่อยให้งวดที่ผ่านมานะคะนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลก็มีส่ำนี้นะคะนะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีแนวทางของแม่เขียวนะคะ